ฉีดยา
แสบนิดนึง
ใจเย็นลูกใจเย็น
ลดน้ำมูกกับ แก้ไอนะ
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะน้าโอขับรถอยู่แผ่นกล้องให้ดูนิดหน่อยนะคะ ออกมาแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้เพราะว่า เมื่อคืนพี่วิกไปรับน้องปั้นหยามา แล้วก็ปั้นหยาป่วยอีกแล้ว เพิ่งไปหาหมอมาคราวที่แล้วเองปั้นหยาไปฮัลโหลหน่อย
โหลอะไรแม่คนไม่สบาย
ไอเยอะมากเลย คือพี่วิกไปกรุงเทพมาเนาะอย่างที่น้องๆเห็นในคลิปนะคะ ไปงานยูทูบเบอร์เนาะแล้วก็เลยต้องเอาน้องปั้นหยาเนี่ยไปฝากกับคุณแม่พี่วิกเองเนาะแล้วก็ ไม่ได้เจอหน้าน้องปั้นหยาประมาณ
3 วัน
2 วัน 3 วัน ก็คือตั้งแต่วันที่8แล้วเราก็เพิ่งไปรับมาเมื่อวานนะคะ แล้วก็พอน้องกลับมาหาพี่วิกปุ๊บเนี่ยไอแบบ
เป็นมิติใหม่ของน้าโอน้าโอไม่เคยเห็นหมาไอมาก่อน
พี่วิกจะบอกว่าพี่วิกเลี้ยงปั้นหยามา5 ปี พี่วิกไม่เคยเห็นปั้นหยาไอเลย
โคโคเคเค
เมื่อวานตกใจมาก แล้วไอไม่ได้ไอทีสองทีน้องๆไอทั้งคืนเลยพี่วิกตกใจตื่นทั้งคืนเลย แต่เราคิดว่าเขายังไม่ได้ทุรนทุรายขนาดที่แบบว่าเหมือนหูเขาที่แล้วอ่ะที่ต้องพามาตอนตี 3อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่คือรอเช้าพอเช้าปุ๊บก็คือรีบพามาหาหมอกันเนาะ แล้วก็ตอนแรกว่าจะไปพาหาหมอที่เคยไปคราวที่แล้วที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ ที่พาน้องไปฉีดยา2 เข็มคราวที่แล้ว แต่ว่าพอโทรหาคุณหมอเนาะพี่วิกมีเบอร์อยู่เนาะคุณหมอบอกว่าเปิดวันไหนนะคะน้าโอ
วันอังคารครับ
เปิดวันอังคาร ก็เลยไม่ได้พาไป ตอนนี้ก็เลยขับรถมาไกลมากนะคะ ขับมาแถว
ปิ้น
สถานีรถไฟ
โรงเรียนปิ้น
แถวโรงเรียนปิ้นนะคะ เพราะว่าหมอคนนี้เป็นหมอที่พี่วิเคยพาปั้นหยามาตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะ เด็กเบบีมาก ก็เลยพามาที่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าคุณหมอจะว่ายังไงบ้างเนาะ ป่วยอีกแล้วนะคะ มาหาหมออีกแล้วนะคะ ไอตลอดเวลาเลย ไม่รู้ว่าป่วยประท้วงหรือป่วยอะไรช่วงนี้ป่วยบ่อย แม่ก็บอกประท้วงไม่ยอมกินข้าวอยู่บ้าน
มาเลย
เลย ฉีดยา
แสบนิดนึง
ใจเย็นลูกใจเย็น
ลดน้ำมูกกับ แก้ไอนะ เสร็จแล้วลูกเก่งมากโอเคครับเดี๋ยวรอยาทุกอย่างต้องไปป้อนตอนค่ำเลยนะครับ
เสร็จแล้ว อ๋อ
เช้านี้ไม่ต้องกินละนะครับก็เรื่องไอก็จะค่อยๆน้อยลงแต่ถ้าสมมุติว่า <coughs> ไอเยอะขึ้น เรื่อยๆสมมติผมให้ยาไป 3-4 วันไอเยอะกว่าเดิมอีกเอากลับเข้ามาแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ค่อยไอก็เจอกันอาทิตย์หน้าอีกทีครับโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเชิญข้างในเลย
ครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ตัวนี้มีประวัติที่หมอไหม
เคยมีเมื่อหลายหลายปีเลยค่ะประมาณ 3-4 ปีเลย
เดี๋ยวลอง ลองดู
ปั้นหยาลาเต้ ปั้นหยายาหยี
อยากให้ทำยาสองตัว ยังอยู่ไหม
จะไม่อยู่อะค่ะเหลือตัวเดียว
ไม่อยู่แล้วโอเค ครับยาน้ำเนาะ
ค่ะ
ก็ยังดูไม่แก่มาก ยังดูเด็กอยู่ ก็ระวังเรื่องตาเรื่องอะไรนะที่สุดช่วงนี้พอแก่มาก็เริ่มไอกันเยอะครับ
ชอบโผล่หน้าที่กระจกหมอไม่ให้โผล่แล้วเห็นไหม
ได้ได้ผมได้ครับไม่ซีเรียสครับ
เปิดกระจกเองอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับได้เพราะว่า คือถ้าโต้ลมตลอด 24 ชั่วโมงอะกระจกตามันแห้งอยู่แล้วอะแต่ถ้าสมมติแป๊บ
อ๋อ
นิดหน่อย
เดียวไม่เป็นไรครับความสุขเขา
โอ้โห
เขาชอบเลยว่าล่ะ
เห็นไหมยาย
จ้า
ก็ขับก็อย่าขับเร็วแล้วกัน
หมออนุมัติแล้ว
เดี๋ยวตก โอเคเดี๋ยวเราแก้ให้ครับ
ได้ยินไหมยายหมอบอกความสุขหนู
หมอเขาไม่ได้บอกให้เปิดกระจกเองหน่อย
ยาอะไรบ้างแม่
ใบนัดน้องปั้นหยา หาหมอเสร็จแล้ว โดนฉีดยาอีกแล้วนะคะ1เข็มนะคะ
โดนไปอีกเข็มนึงครับผมเกร็งเลยครับ
เกร็งมากปะเนี่ยเกร็งทุกครั้งเลยคุณหมอก็บอกว่ากดที่คอแล้วน้องไม่ไอปกติแล้วเวลากดแล้วน้องจะไอเหมือนน้องเกร็งปะเนี่ยเวลาเจอหมอทีไรเกร็งทุกทีเลยค่ะ
ปัญญาเจอหมอปัญญาจะ นิ่งไปไม่แสดงอาการป่วยใดทั้งสิ้น
ไม่แสดงอาการใดๆเลยจะนิ่งเกร็งทุกอย่างแต่แปลกตอนแรกพี่วิกนึกว่าประวัติไม่อยู่แล้วเนาะเพราะอย่างที่คุณหมอเมื่อกี้ไม่รู้น้องๆเห็นหรือเปล่าคุณหมอว่าประวัตินี้เมื่อประมาณ4
ครับ
ปี 5 ปีที่แล้วใช่ค่ะนานมากคุณหมอยังแบบเขียนชื่ออะไรถูกหมดประวัติถูกเก็บไว้แบบ
5 ปีแล้วอะ ครับ ตอนนี้ก็ดูอาการเนาะถ้าไม่ดีขึ้นก็3 วันมาหาใหม่แต่ถ้าโอเคแล้วก็อีกประมาณ
ใช่ อีก 7 วันให้คุณหมอมาเช็คอาการอีกทีหนึ่งเนาะ
7วัน นะครับผม
สู้สู้สู้ตาย ถ้าไม่อยากให้หนูป่วยก็อย่าเอาหนูไปฝากกับยายอีก
นี่ประท้วงหรือว่าป่วย
อยากอยู่กับแม่เข้าใจเปล่าไม่อยากอยู่กับยายเข้าใจเปล่า อยู่
เดี๋ยวยายของกินเยอะนะลูก
งั้นวันนี้ไปแล้วเท่านี้นะคะ
บับบาย
บ๊ายบายเป็นกำลัง
ยังจะเล่นอีก
ใจให้หนูด้วยนะ
หนูไม่สบายพวกนี้ก็
รักหนูลูก